โอเคครับ สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารด้วยนะครับ จริงๆผมอัดประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วแหละ นะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยที่ผมอัดไว้เนี่ยเป็นการทำบั๊กสำเร็จแล้วนะฮะ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยก็ทำบั๊กไม่สำเร็จสักที เล่นคอมโบล้อแตกอะไรประมาณเนี้ย แต่คลิปเนี้ยทำสำเร็จแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นะ อันแรกครับก็ จะเห็น อะไรวะเดี๋ยวขอดูหน้าก่อนนะฮะ นี่ฮะ จะได้ฮีโร่นะครับ 4 เหรียญปรากฏในร้านค้า1ครั้ง ซึ่งผมก็ซื้อเป็น นะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ มีเพต้านะครับ เนี่ย ต้นเกมครับผมจะซื้อเป็นฮีโร่4 บาทแบบนี้ ซึ่งจริงๆมันดูไม่ได้หรอก เพราะคลิปบางคลิปบางช็อตก็ไม่เสถียรเท่าไหร่ นะฮะ ผมจะวิเคราะห์ก่อนว่าจริงๆจะเล่นสายไหนนะครับ ผมก็ดูเล่นไปเรื่อยนะครับ เนี่ย แล้วก็ชนะมาเรื่อยๆฮะ รอปี3ฮะ เนี่ย มีซับฟ้าชีวิตดีขึ้นนะสำหรับมาลอในช่วงต้นเกมแบบนี้ฮะ ก็น่าจะ easy เรียบร้อยครับ ข้อเสียของหมาก4 บาทเลยอะก็คือเลือดจะลดเยอะมากในช่วงต้นเกมทำให้เกมจบเร็วขึ้นนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ชอบยืน ชอบจบเร็วนะ เวฟคีปฮะ เอาไม่ต้องดู ครับช็อตนี้ครับการแข่งขันจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้มีทั้งไฮยาเตะเพิ่มขึ้นมา และจังหวะนี้พุ่มมาไวครับผม เพต้ากระโฮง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 ไม่ใช่หมาฮะจังหวะนี้ แล้วเป่าเรียบร้อยครับผม ลบไป5นะฮะ แล้วเว็บ7นี่ครับ ก็ตอนนี้เพต้าผมมีไอเทมตั้ง2ชิ้นแล้ว นะฮะ เลือกทางฝั่งของเคียวให้ยอน เพต้าก็มีอมมั่นใจ ถามว่าทำไมไม่เอา ใส่เป็นมาลอดแล้วฮะ แหมจะพูดสักทีไม่ครับ ย้ายฮะ ลองดูฮะ นี่ฮะ ตี1ทีแล้วจังหวะนี้ก็โดดเลยครับ แล้วเรียบร้อยครับ ฟอร์เรนตายห่าครับผม รับรองเลยครับ ยังไงก็ชนะครับ จริงๆเว็บนี้เจอบอทด้วย 4 คนนะฮะ ที่ไม่มีรูปนะ ตัดข้ามช็อปฮะ เอา เว็บที่10นะฮะ เอาสมุดเขียวใส่ให้ นะฮะ เอาเลือกไม่ถูกฮะ ใส่แอสเซนก้าฮะ เว็บ11นะ อันนี้เว็บ11นะ สังเกตแล้วหมากผมตอนนี้นะครับ ข้างล่างผมจะมี คิกซี่นะฮะ ดีเลเอ คิกซี่นะครับ มีคิกซิก นะครับ แล้วก็มีเซพิล่านะครับ มีอินนิทที่กำลังขึ้น2ดาว แล้วก็ดาซี่ครับ ซึ่งคอมโบมาเชสเตอร์ที่สามารถทำบัคได้ก็จะมี3ตัวก็มี มีดาซี่ มีเซปิล่า แล้วก็มีดีเล็กนะฮะ จริงๆมันคือดีเล็ก ดีแลกกันแหละ แต่กูเรียกเป็นดีเลกเฉย เป็นตู้ดีเลกเข้าใจป่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็ โอเคครับ ช็อตนี้ฮะ โดนสตันยาวๆฮะ มาหลอดเราทำอะไรไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ โดดตอนที่สตันนี่แหละ เอาละครับ เวฟที่ 12 ครับผม แล้วมาหลอดกระโดดไม่ทัน เรียบร้อยครับ เว็บนี้เป็นอีกเว็บหนึ่งน่าจะแพ้นะ ถ้ารู้สึกผมคิดว่าไหลแล้วครับ เหลือแอสเซนก้าที่ยังพอตุ้มให้ฮะ และก็ชนะไปได้ที่สุด แล้วก็จะแพ้ฮะช็อตนี้ บางช็อตก็จำไม่ได้ ออดให้เป็นเกือบเดือนแล้วอะนะฮะ คลิก4 2ดาวครับ อัพไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังพยายามขึ้น8นะ ผมเหมาสุดตัวครับเว็บนี้ เพื่อขึ้นเลเวล8นะครับ แล้วก็ได้เป็นนาคอสมานะฮะ ไม่รอช้าครับผมขายลูกทิ้งครับ ใส่นาคอสนะฮะ ใส่ฮิกซิกนะครับ หยิบแอสเซนก้ามา ทำไมต้องใส่ฮิกซิกด้วยนะครับ เพราะผมทำคอมโบ6เมตรนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ผมเอาออฟปัจจัยสับให้นาคอสครับ แล้วดูหมาหลอดครับ นาคอสกูไม่ทำอะไรเลยครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวข้ามช็อตไปเวส16ครับ ตอนนี้ผมมี6เมตรแล้วครับ เพราะมีเรน่ามา1นะ นี่แหละ คอมโบ6เมตรที่แท้ทรูฮะ หยุดยัง หยุดแล้วนะฮะ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด4คนที่เป็นคนอยู่ที่ยังเล่นอยู่นะครับ อันดับ3นี่ก็อันดับ3นี่เล่นฟอร์เรน4นะครับ เล่นฟอร์เรน อันดับ4เล่นเป็น Battle Mage ฟอร์เรนเอลนะครับ ซึ่งเขามีเทล2ดาวด้วย แล้วก็บ้านอันดับ2เป็นเซนกับแอสซัสซินนะครับ ส่วนบ้านผมก็เล่นเป็นเมด6 ฟอร์เรน2 เดมอน1นะครับ แล้วก็จิ้งจอกนะ ก็คือเรียนามีเผ่าจิ้งจอกนะครับ จะสามารถทำให้ศัตรูหยุด8วินะฮะ ถ้าหยุดตัวคีย์ได้ก็คือโอกาสชนะก็สูงในเว็บนั้นนะฮะ รอบนี้ครับหยุดเป็นเอนโซนะครับ ยืนกันแนวกันแนวอยู่ฮะ แล้วจังหวะนี้นาคอสไม่ลำ แตก นาคอสกู โอ้โห หลอยถ้วย เนี่ย ประมาณนี้ฮะ เนี่ย จะสังเกตว่าตอนนี้มียังมี8ตัวอยู่นะฮะ เดน่า2ดาวครับ ตอนนี้ยังสังเกตดูว่าเนี่ย ยังครับตอนนี้ น่าจะเวฟ26ฮะ ซึ่งเราได้ Ring of Fire ฮะ <laughs> ซึ่งเอาคาคอสไม่ใส่ครับ <laughs> ตอนนี้ผมบอกแล้วคอมผมฟูมากอ่ะ ตุ้ม นี่ฮะ คือผมมี3ตัวแล้ว มาชิเตอร์3แล้ว แต่ว่า ผมได้ดีเลกแล้วฮะ แต่ ทำไม่สำเร็จฮะ จริงๆก็คือสำเร็จแหละ เพราะว่ามีเปิดแมป นะ จะดูกันว่าจะแพ้ไหม และเว็บนี้ก็แพ้ครับผม ให้ผมได้ดูคอมโบที่ หลายคน ทำยากมาก นี่ฮะ ทริคการเล่นก็เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวให้ดูช็อตนี้เป็นต้นไปนะว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีหมากสำรองไว้เต็มกระดานนะครับ นะ ทีนี้ ขั้นที่2ครับ ขายของก็จะซื้ออะไรก็ซื้อนะครับ นี่ฮะ ใส่ดีเลกไป1ตัวครับ ใส่ซิปิล่า ใส่ดีเลก เอา คาเฟนี่ใส่ครับ เพราะว่าไม่มีตัวอะไรใส่แล้วครับตอนนี้ แล้วก็ซื้อหมาก1ตัวครับ ซึ่งเป็นอดูอิน1บาทนะ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ครับ แล้วหมากก็จะไม่เด้ง นะฮะ ซึ่งจะครบ10ตัวพอดีและสามารถขยับได้ นะฮะ จริงๆเราเริ่มเลเวล8แต่ใส่หมากได้10ตัวครับ เอาละครับ เทลผมโหดนะ เทลผม2ดาวฮะ แล้วก็ยิงฮะ แล้วก็มาหลอดกระโดดปิดท้ายครับ ปุ่ม เรียบร้อยครับ จบเกมครับผม โดยมีหมากถึง10ตัวด้วยกัน แต่เลเวล8นะ เพราะว่ามี Ring of Terror นะครับ ซึ่งเวฟนี้เนี่ยผมก็แทบใจหายนะ ผมดูไปดูมาก็ อยู่เวฟที่ 28 นะ กว่าจะได้โชว์คอมโบบั๊กนะฮะ จริงๆ แรกๆก็เป็นบั๊กแหละ พอไปไปมาเนี่ย ก็ ไม่เป็นบั๊กนะครับ ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไม GM จงใจหรือว่ายังไง ถ้าช่วงแรกๆที่มาเชสเตอร์เข้าครับ โอ้ combo นั้น combo แทบระบาดอะ แต่ตอนนี้ก็เล่นก็ยังมีคนทำอยู่นะ ถ้าเห็น rank สูงๆอย่าง Commander Conqueror ใน Carano เห็นทำเยอะอยู่ ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม แสดงว่ามาเชสเตอร์นะครับ สามารถทำบั๊กได้อยู่เหมือนเดิม นอกเสียจากว่าเขาจะแก้บั๊กนี้ออกนะ ยังเล่นได้อยู่นะตอนนี้นะ ซึ่งผมโอกาสเล่นได้ก็คือน้อยนะ ถ้ามีโอกาสจริงๆสำหรับนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุ๊บมั่ว